ครับช่วงที่แล้ว <coughs> ที่ผมมาและได้เจอกับท่านผู้ว่า
แล้ววันนี้นะครับก็เป็นโอกาสสำคัญที่ได้มา ดำเนินการให้เป็นพิธีการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ต้องขออนุญาตเรียนทางท่านเลขาท่านรองเลขาแล้วก็ทางคณะกรรมการคปภ.ทุกท่านว่าถ้าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่าผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาถ้าไปอยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ว่าขอให้พวกเราทุกคนนะครับว่าต้องเข้าใจของนะครับการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับการมาเรื่องส่วนตัวพวกเรายืนยันว่าเรามี service mind เต็มที่พร้อมที่จะนะครับให้การขอบพระคุณจริงๆครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เรายังมีอีกหลายมิตินะครับเพราะว่า
สมาพันธ์ SME จังหวัดเลย ท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่คปภ.หน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับ กระผมนายอดิศร พิพัฒน์วรพงศ์ในกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยมีภารกิจหลักอย่างหนึ่งคือการส่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยนะครับ อย่างที่เป็นการทราบกันดีว่านะครับแม้ว่าการประกันภัยนั้นจะไม่ได้ทำให้ความเสี่ยงหรืออุบัติเหตุนั้นหายไปแต่ว่าการประกันภัยนั้นจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและสิ่งที่ไม่คาดหมาย นะ
ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วในการที่ท่านผู้ว่า ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของประกันภัย ว่าการท่องเที่ยว ในหลาย ๆ จังหวัดกระทบแต่ของจังหวัดเลยเราไป ขึ้นภูต่างๆคนแน่นมากเลยครับท่านผู้ว่าเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวของที่จังหวัดเลยเศรษฐกิจของที่จังหวัดเลยนั้นผมว่าเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะยิ่งภายใต้การนำของท่านผู้ว่านะครับขอเราตบมือครับ ธุรกิจ SME เป็นธุรกิจที่ ถ้าเราเทียบกับธุรกิจขนาดใหญ่แล้วเนี่ยก็ถือว่า อาจจะมีสายป่านสั้นเพราะฉะนั้นเกิดมีความเสี่ยงเกิดมีภัยต่างๆเนี่ยอันเนี้ย จะ ประสบปัญหามากกว่าธุรกิจอื่นเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีระบบประกันภัยเข้ามาในการบริหารจัดการความเสี่ยง และที่สำคัญก็คือ บางท่านเนี่ยไม่ทราบ ว่า ประกันภัยบางประเภท มีกฎหมายบังคับให้ทำนะครับหรือประกันภัยบางประเภทเนี่ยถ้าทำแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับก็เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สำนักงานคปภ.เนี่ยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ธุรกิจ SME สามารถที่จะใช้ระบบประกันภัยเป็นเกราะ เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับภัยต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับสำเร็จคุณควรที่จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัย ที่ราคาถูกนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ที่เราส่งเสริมมากก็คือเรื่องของประกันสุขภาพประกันสุขภาพพี่น้องประชาชนหลายคนเขาไม่ได้มีประกันสุขภาพ
อืม
เขา30 บาทรักษาทุกโรคแต่บางครั้งเนี่ยรักษาทุกโรคจริงแต่ระหว่างที่เขาจะต้องนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลรายได้เขาหายไปมีไหมประกันภัยนะครับค่าชดเชยรายวัน
อืม อืม
นะครับในส่วนตรงนี้หรือรวมทั้งพื้นฐานตรงนี้และออกมาเป็นประกันภัยเป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยออกมาเนี่ยราคาเบี้ยประกันภัย
จะถูก
มันก็ไม่แพงอาจจะขายช่วง3
ใช่
เดือน
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องมีประกันภัยแล้วจะคิดเบี้ยประกันภัยต่อปี แม้กระทั่งรถยนต์ จากโควิดรถยนต์ปกติแล้วจ่ายเบี้ยประกันภัยต่อปีถูกไหมครับช่วงโควิด
อืม
Stay home Social Distancing คนบอกคนไม่ได้ใช้รถเลยแต่ต้องจ่ายเบี้ยประกันภัย
เสียหก
รถยนต์ทั้งปี
อืม
หาก พี่น้องประชาชนที่ดูที่ชมรายการที่ฟังอยู่มีข้อสงสัย นะครับผมอาจจะพูดยังไม่ครบถ้วนนะครับก็ขอให้สามารถติดต่อมาที่สายด่วนคปภ. 1186 ครับ
โอเค